ลงมานะ
อืม
อาจจะเป็นล้อรถนี่สร้างรถจากข้างในไง
อืม
จะเป็นล้อรถลงมา
ว้าว
หมุนลงมา แล้วห้ามขี่จักรยานมาที่ขี่ลงมาอ่ะอู้ถลายเลย
โอ้ฮะ
ถลายแล้วล้มเลย มีแผล
ไข่ปุ้นนะ
ไม่
อื
ห้ามขี่จักรยาน
มเห็นไหมลูกเห็นไหมแอ
ไงทางรถขึ้น
ว
แล้วทำไมทางมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เออ
มันมันอึดอัดอึดอัด มันไม่ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ลงไป
ว้าว
โอ้สูง มันเป็นทางขึ้นอะไรอ่ะ ขึ้นเขาเหรอ
อ๋อ
ไม่นอนสะพานไหลลงมาเนี่ยมันเป็นหนอน
ครับผม
พี่ปัน
ว้าว
มันเล่นอัน นี้ไหมปีศาจปีศาจ มาเล่นไหม มาเล่นทายปีศาจไหม คุยอะไรอ้วกหรือเปล่า แต่ใครเห็นนี่กินเหนียว บอกแล้วอยากกินอยากกินมันเหนียว มัน มันเหนียวเหมือน
มีหมูด้วย
เหมือนหมาฝรั่ง
คนว่า
ใช่
ไม่รู้
มันเหนียวเหมือนหมาฝรั่ง ก็คือหมาฝรั่งเหรอ
โอ้หมูป่าลูก
มีหมูป่าด้วย
ใช่ใช่ใช่
หมูป่าเยอะมากเลย
ไหน
เมื่อกี้อะ
ไหน อยากดูว่า
ก็หนูมัวแต่ดูเนี่ยเนี่ยมีตามทาง
มันกินได้นะหมูป่า
โอ้
กินได้ก็เอาไปผัดเผ็ด
โอ้โห
ว้าวว้า
เป็นหมูป่า
ว
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มันเป็นหมูป่าชื่อว่าตัวอะไรอะที่พวกเราเล่าตอนกลางคืน
โอ้นี่สวยอย่างเงี้ย
ครับผม
หมูป่าอะไรอ่ะที่พวกเราเล่าตอนกลางคืน
โอ้
โอ้ย
อ๋อ หมู
โอ้ย
หมูป่ามันผ่านมันคือหมู
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
โอ้ยนี่
ป่า
ขวา
สวย
เอานะสุเกะ
อ๋อ
สวยลูก สวย
จะตกเสียวอ่ะ ขับผิดขับถูกทางมาก อารถตู้ ไม่ใช่ของเราหรอก
ไม่รู้มองทางไม่รู้มันโค้งไม่โค้งไม่ไหน
อ๋อเบา กลับเส้นเดิมไหม
ไม่
ไม่เลยหลังเนี่ย ว่ามันเลย
หนูชอบ หนูชอบ จับลูกจับ
อ้ามันเลยเราไม่ใช่หรอ
อุ๊ยเลยทาง
นี่มันทางขับขึ้นภูเขาซัด
หัวใจจะวาย
มีบ้านจิ๋ว ไม่ใช่หรอก บ้านหลัง บ้านจิ๋ว บ้านจิ๋วแล้วต้องไม่มีห้องไม่มีห้องน้ำ
หมด
ที่นอนได้เป็นแค่แผ่นไม้เอง
ว้าย หัวใจจะวาย
โอ้กระบองเต่ายักษ์ดูก่อนดูก่อน กระบองเต่ายักษ์นั่นไง
เดี๋ยวดูนะดูมีหมูป่าไหมลูก ดูสิ
มีจุดชมวิวเหรอ
ว้า
ไม่เหรอ
ดูหน่อยไหม
เอามอเตอร์ไซค์
ดูหน่อยไหมมีอะไร
ว้าว
ไปตรงสาวขา
ว้าว
หล่อไหม อ้าว
โอ้
เร็ว
ตรงนี้เดี๋ยวพอทำพิกัดใหม่
ว่ามหาสมุทร